เดี๋ยวมาขัดแกนกลางใส่นะครับ นี่ด้วยลูกผ้านะครับใส่ตัวไมโครมอเตอร์นะครับ ก็เอาจี้กับก้อนยาขัดเรานะครับ เนี่ยไอ้อย่างมันเข้าไม่ได้เราเอาใส่เราเอียงอย่างนี้นะครับ เราเอียงให้โดนขอบๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปปั่นเต็มเงี้ย ตรงโค้งเล็กๆมันจะไม่ถึง ให้เราเอียงแบบนี้ครับขัดทีละครึ่งนะครับเนี่ย ค่อยๆเอียงเข้ามันจะเข้าได้เต็มพื้นที่นะครับ ฝั่งนั้นแล้วเราก็มาเอียงเข้าฝั่งนี้ ไม่ต้องจี้แรงนะครับถ้าจี้แรงมันจะขุ่นนะครับเพราะมันร้อนจัด มันไม่เหมือนลูกผ้านะครับ ค่อยๆค่อยๆจี้เลยนะครับ ค่อยๆเอียงเนี่ย มันจะโดนเต็มหน้านะครับตรงที่เป็นมุมเล็กๆให้เราเอียงนี้ เนี่ยนะครับมันก็จะได้เข้าได้เต็มหน้านะครับ นี่นะครับขัดแล้วก็จะใส่ เข้าแล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ วิธีคำนวณแกนนะครับให้พระขอบพระอยู่กึ่งกลางแกนครับเราก็ลอง เอาเศษอะคริลิกนะครับ มาวางดูแล้วก็ลองเอาพระวางดูเห็นไหม อันเนี้ยก็จะอยู่พระจะอยู่ตรงกลางพอดีเลย แล้วก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ เศษ 1.5 นะครับแล้วก็มาลองใต้ พระนะครับ พระวางไป ต้องจัดตรงห่วงให้ดีนะครับเพราะว่าอันนี้เก็บห่วงด้วยนะครับ ก็จะลอยอยู่อย่างนี้ครับเวลาเราเข้าแกนปุ๊บ พระก็จะอยู่กึ่งกลางแกนพอดีนะครับเดี๋ยวนี้จะมาลนไฟเข้าแกน งานที่ต่อแผ่นนะครับนี่ จะเป็นต่อแผ่น3ชั้นนะครับ อันนี้ใช้น้ำยาต่อนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับอันนี้ต่อแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็วิธีแต่งแกนครับเราแต่งให้ เข้าพระไปได้แบบฟิตๆเลยนะครับเนี่ย ให้เข้าไปได้บ้างนี้เลยนะครับเราก็จะได้ลนไฟไม่มากนะครับ เพราะว่าถ้าเราลนไฟมากอะรอยต่อน้ำยามันจะพองนะครับ วิธีลนไฟนะครับผมจะใช้ไอ้ตัวเป่าลมร้อนนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นพวกเตาพี่หมูปิ้งก็ได้นะครับเพราะว่า ไอ้สองตัวนี้ความร้อนมันจะสม่ำเสมอนะครับแล้วก็จะไม่ร้อนมาก ถ้าเป็นไอ้ ตัวตะเกียงก็จะลนยากหน่อยนะครับเพราะว่าเปลวมันจะร้อนไม่สม่ำเสมอ เราแต่งแกน ให้มันเกือบเข้าได้แล้วนะครับเราก็เลย จะลนแค่พออ่อนๆนะครับ ไม่ถึงขนาดร้อนมากจนน้ำยาพองนะครับ เริ่มอ่อนแล้วนะครับ สังเกตว่าเริ่มอ่อนตัวแล้วนะครับ เราไม่ต้องให้มันอ่อนมากนะครับ พออ่อนระดับหนึ่งแล้วเราก็เอาเข้าพระได้เลย ก็เอากระจกอีกแผ่นครับ กดไว้ให้แกนเรียบนะครับ เราจะได้เดินน้ำยาง่าย นี่ครับจะเห็นว่ามันไม่พองนะครับ ถ้าพองมันจะขึ้นเป็นเม็ดเลยนะครับ ไม่มีพองนะครับ